สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาชมรถทีมงานของเราที่เตรียมจะส่งมอบในสัปดาห์หน้านี้นะคะ ตอนนี้นะคะจะมีจอดอยู่สองคันนะคะ เป็นสี่ประตูทั้งคู่เลย แต่ว่าคันแรกนี้จะเป็นแคปโฟตัวเตี้ยนะคะ ที่แต่งล้อแม็กเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ คันแรกที่เราเห็นนี้จะเป็นแคปโฟตัวเตี้ยนะคะ ตัวเริ่มต้นของ สองพันยี่สิบสอง นะคะ เกรด เอส นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ จะมีด้วยกันสองสีนะคะ จะเป็นสีขาวแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ กระจังหน้าเขาก็จะสวยไม่เหมือนใครนะคะ นี่จะเป็นสีดำนะคะ เป็นกระจังหน้าแบบสองชั้นนะคะ รุ่นนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แต่ว่าจะมีเบ้าสำหรับรองรับ ถ้าลูกค้าต้องการติดติดตั้งเพิ่มก็สามารถทำได้นะคะ นี่ แล้วก็จะมีที่ปัดน้ำฝนแบบ built-in นะคะ ค่ะ คันนี้นะคะจะอยู่ที่ราคา หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทสีขาวนะคะ สำหรับสีนี้ราคาจะอยู่ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนั่นเองนะคะ แต่งล้อแม็กเอาไว้ขอบ สิบแปด เดี๋ยวให้ดูในมุมไกลๆนะคะ เป็นรถที่แต่งล้อแม็กเอาไว้แต่ไม่ได้โหลดนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชื่นชอบสไตล์การแต่งแต่ไม่โหลด ไม่ชอบเตี้ยนะคะ ไม่ชอบยื่นมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการเปลี่ยนล้อแม็กจากเดิมขอบ สิบห้า ที่เป็นล้อกระทะก็จะได้เป็นขอบ สิบแปด ขึ้นมานะคะ มันก็จะดูสูงขึ้นมาจากเดิมนะคะ เพราะว่าขอบใหญ่กว่าเดิมนั่นเอง เดี๋ยวจะพาไปดูซีรีส์ยางของคันนี้กันนะคะ เป็นยางของซูมแม็กนะคะซูมแม็ก ขนาดซีรีส์ยาง สองห้าห้า นะคะ สองห้าห้าห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะนี่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ สองห้าห้าห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ สำหรับเกรด เอส นะคะเขาจะยังไม่มี ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ แต่ว่าจะมีไฟเลี้ยวติดตั้งให้ที่ตรงนี้นะคะ อันนี้ตกแต่งเพิ่มจะมี ครอบมือเปิดเป็นโครเมียมนะคะ ติดฟิล์มติดกันสาดกระบะไลเนอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ แบบราคาประหยัดแล้วก็ประหยัดน้ำมันได้นะคะ อีซูซุก็ต้องแนะนำคันนี้เลยนะคะ เป็นสี่ประตูนะคะที่มีห้องโดยสารแบบกว้างขวาง แล้วก็มีกระบะใช้งานแบบอเนกประสงค์มากมายนะคะ คันนี้สามารถแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ จะเป็นล้อแม็กแบบหกก้านนะคะ ลายยอดนิยมของเรานะคะ ค่ะ สวยค่ะ ต้องบอกว่าสวยงามมากเลยนะคะ คันนี้รุ่นนี้นะคะเกรด S เนี่ยเขาจะยังไม่มีตัวกันชนท้ายติดมาให้นะคะ จะเป็นลักษณะนี้เลย ก็ถูกใจสำหรับหลายๆท่านที่ไม่ชอบกันชนท้ายนะคะ บางท่านถึง ซื้อในรุ่นที่มีกันชนท้ายก็ต้องมาถอดออกก็มีนะคะ ก็อันนี้คือแล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะคะ สไตล์การแต่งจะไม่เหมือนกัน นะคะ อันนี้มุมจากด้านหลังนะคะ คันนี้เป็นเกรด S นะคะ แคปโฟเกรด S ตัวเริ่มต้นนะคะ ตัวนี้ราคาประหยัดสุดแล้วนะคะ นี่ ทีนี้มาอีกคันหนึ่งนะคะ มาถึงพี่ใหญ่ของเรานะคะ คันแรกเมื่อสักครู่นะคะ จะเป็นตัวเตี้ย ส่วนคันนี้จะเป็นสี่ประตูยกสูงนะคะ เกรด Z แล้วก็สียอดนิยมนะคะ รุ่นนี้และสีนี้นะคะ ค่อนข้างจะรอ เอ่อ ยาวนานกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของราคานะคะ ถ้าเป็นสีทั่วไปเลยที่ไม่ใช่สีขาวมุกนะคะ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ ในส่วนของสีขาวมุก เอ่อ เพิ่มอีก เจ็ดพัน ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะคะ ทำไมรุ่นนี้ยอดจองแล้วก็คิวยาวๆนะคะ เอ่อ รุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็น เอ่อ รุ่นยอดนิยมเนาะ มันจะเป็น เอ่อ เกรด Highlander สี่ประตู เกรดตัวที่สองที่มีเบาะหนังนะคะ ที่มีเบาะหนังแล้วก็มีแอร์หลัง มีพวกระบบ cruise control นะคะ เอ่อ ที่ว่ามาเนี่ยในตัวแรก แอล ดี เอ เนี่ยเขาจะยังไม่มีนะคะ นี่แล้วราคาเขาก็น่ารักด้วยนะคะ ราคายังไม่ได้พุ่งมากนะคะ ก็เลยเป็นตัวที่ค่อนข้างขายดีมากเลยทีเดียว สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นเกรด สองพัน อ่า จะเป็นโฉม สองพันยี่สิบสอง แล้วนะคะ เป็นหน้าใหม่สวยงามแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะโครเมียมสองชั้นนะคะ ก็มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ คือมีความสวยและลงตัวเป็นอย่างมากเลยนะคะ นะคะ หมายเลขป้ายแดงสวยด้วยนะคะ หนึ่งแปดแปดเก้า อ่า สำหรับเกรด Z นะคะเขาจะมีกระจกมองข้างเป็นแบบ ทูโทนนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนกระจกก็จะเป็นสีขาวหรือว่าสีเดียวกับตัวรถเองนะคะ ล้อแม็กที่ติดมาก็จะได้เป็นขอบ สิบแปด นะคะ มาพร้อม บันไดข้างแบบ built-in นะคะ สำหรับคันนี้ก็ตกแต่งพร้อมนะคะ มีติดฟิล์มติดกันสาดกระบะ liner อะไรให้เรียบร้อย จานรองมือเปิดนะคะ ก็มีให้นะคะ นะคะ คันนี้ก็จะมีไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคะ ตรง ฝาเปิดนะคะ ก็จะมีตัวกล้องติดมาด้วยนะคะ เป็นกล้องมองหลัง ที่ทำงานคู่กับ เกียร์ อาร์ เกียร์ถอยนะคะ เวลาที่ลูกค้าเข้าเกียร์ถอยจอดนะคะ นะคะ เกรด Z เขาก็จะมีชื่ออยู่ที่ฝาท้ายของเขานะคะ ตัว Z นะคะ โอ้ ต้องบอกว่ากระบะก็จะเป็น มีมิติที่ค่อนข้างกว้างมากเลยทีเดียวนะคะ สำหรับสี่ประตูเนี่ย ห้องโดยสารก็กว้างนั่งได้สบายและแถมยังขนย้ายสัมภาระได้อีกเยอะด้วยนะคะ สวยงามมากค่ะ กันชนท้ายแบบ built-in มาให้นะคะ สีขาวมุกก็เป็นสียอดนิยมอีกเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ต้องการอยากจะได้รถ อยากจะสอบถามเงื่อนไขรถนะคะ เงื่อนไขการผ่อนการดาวน์นะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ หรือท่านไหนที่สะดวกอยากจะ walk in เข้ามาดูรถมาดู ตัวจริงที่ศูนย์ที่โชว์รูมก็สามารถ walk in กันเข้ามาได้นะคะ ที่ศูนย์อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะคะ ศูนย์ของเราอยู่ข้างๆกับโรบินสันบุรีรัมย์นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของท่านไหนนะคะ ที่อยากจะสอบถามแคมเปญอยากจะชมเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักแชทเข้ามาได้ที่เพจนะคะ ชื่อเพจว่าเหมียวอีซูซุบุรีรัมย์นะคะ หรือจะแชททางไลน์นะคะ ก็สามารถแอดไลน์ได้จากเบอร์โทรเช่นเดียวกันนะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ เจ็ด เก้า นั่นเองนะคะ โทรได้หรือแอดไลน์เข้ามาก็ได้นะคะ ก็ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ